สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้เป็นวันที่ 2 ของlobster mini season ที่ฟลอริดานะคะ วันนี้เอาเรือเล็กออกค่ะ เดี๋ยวนกกี้ให้ดู นี่ ก็มีคลื่นนะคะ มีกระแสน้ำ นี่ แล้วด้วยความที่เอาเรือเล็กมา คิดว่ามันง่าย คือวันนี้ไม่ได้คาดหวังอะว่าจะได้กุ้งอะไรเท่าไหร่นะคะ แต่จะมาลองวิธีใหม่ คือเมื่อวานเนี้ย จอดเรือแล้วก็ว่ายออกไปแล้วก็ไปควานหากุ้ง ใช้เวลาชั่วโมง2ชั่วโมง แล้วก็ว่ายกลับมาโหเหนื่อยมากเพราะเราไปไกลจริงๆ ชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยคือไปไกลวนวนวนไปไกล วันนี้นกกี้จะใช้แบบนี้ค่ะ นี่นกกี้ก็มีเชือก นกกี้จะดำไปด้วยแล้วก็ลากเรือไปด้วย แล้วก็จะไปตามกระแสน้ำนะคะ ไปตามกระแสน้ำแบบนี้ก็คือไม่ได้ทวนไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ทวนน้ำเนาะก็ไปตามกระแสน้ำแล้วก็เอาเรือไปด้วย แต่นกกี้ก็จะเตรียมนะคะ จะเตรียมนี่ สมอไปด้วยเผื่อกระแสน้ำมันไวมากๆ แรงมากๆ เพราะว่าบางทีเราเห็นบนนี้กับลงไปข้างใต้เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นกกี้หรือตอนที่เจอกุ้งแล้วนกกี้จำเป็นต้องใช้เวลาในการจับกุ้ง นกกี้ก็จะได้โยนสมอลงเพื่อให้เรือมันหยุด เราจะได้จับกุ้งนะคะ อันนี้คือความคิด ไอเดียของนกกี้ไม่เคยทำหรอก แต่ว่าลองก็ไม่เสียหาย มากสุดก็แค่เหนื่อย แล้วก็ ขึ้นมาบนเรือขับกลับแค่นั้นนะคะ นี่ อากาศ ก็ถ้าใครมีไอเดียดีๆ กว่านี้ก็บอกนกกี้ด้วยนะในคอมเมนต์ เดี๋ยวลองดูเตรียมตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใต้น้ำ พร้อมนะคะ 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 นี่นะคะ นี่นะพร้อม ก็เดี๋ยวจะลากไปแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวก็ลากไป สรุปแล้วเป็นเรือที่ลากเรานะคะ เพราะว่า เรือมันก็ลอยไปกับกระแสน้ำเราก็ตามเรือไป ก็ดีเหมือนกันค่ะ ได้มาทั้งหมด 5 ตัวนะคะ ตอนอยู่ในน้ำนกกี้พยายามแล้ว แต่ไม่สามารถที่จะ ถ่าย อะไรให้ได้เลยนะคะ เพราะว่า มันถ่ายลำบากมากเลยอะค่ะ แต่มาดูดีกว่าว่านกกี้ ได้ประมาณไหนนะคะ 5 ตัวนี่ ชื่อ อุ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้ตอนอยู่ในน้ำก็วัดแล้วแหละ อย่างที่บอก แต่ว่า ในหลาย ๆ ครั้งอะ อยากจะให้แน่ใจว่าขนาดมันได้จริงๆ นกกี้อะไม่ได้เซียนเนาะ พออยู่ใต้น้ำอะแล้วบางทีมัน move บ้าง อันนี้มันจะเป็น 3.5 inch นะคะ ประมาณ 3 นิ้ว ไม่ใช่ประมาณอะคือตามกฎหมายคือ 3 นิ้วครึ่ง เราจะวัดจากหัวนะคะ นี่ วัดจากหัวอย่างนี้ 3 นิ้วครึ่งพอดีเป๊ะอันนี้ นี่นะคะ หนึ่ง นี่นะคะ สอง โอ้นี่ตัวใหญ่ค่ะ ไม่ต้องวัดก็รู้ว่าได้ สาม สี่ โอ้ย ห้าค่ะ นี่ แต่ว่า ตอนฤดูกาลใหญ่นะคะ นกกี้สัญญาว่า นกกี้อาจจะ ถ่ายคือ ใต้น้ำมาให้ดูให้ได้นะคะ เพราะฤดูกาลใหญ่นกกี้จะไปจับกับเพื่อน ก็อาจจะให้เพื่อนช่วยเหลือ ในการถ่ายบ้างนิดหน่อย ในช่วงที่ว่าการจับ lobster เนี่ยเราจับยังไง เราใช้เน็ตยังไง เราไล่เขาต้อนเขายังไงนะคะ ที่จะให้เขาเข้าไป ในตะข่ายของเรา ยังไง โอ้ย คลิปนี้นกกี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย